บทนำ การกลับมาอีกครั้งของ Tricity 300 ถึงคราวที่โลกแห่งสกูตเตอร์ต้องมีความสะดุดตาอีกครั้งกับ Yamaha Tricity 300 ปี 2025 ที่ยังคงยืนหยัดเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการความมั่นคงเวลาเข้าโค้งและการขับขี่ที่คล่องตัว ภายใต้ดีไซน์ 3 ล้อที่ไม่ธรรมดา โมเดลนี้ยังรักษาความแรงและสเปคขั้นสูงไว้เหมือนรุ่นก่อน แต่เพิ่มความสดใหม่ด้วยสีสันใหม่ๆที่ทำให้มันดูทันสมัยสำหรับการเดินทางในเมืองใหญ่ อ่านต่อเพื่อค้นหาสิ่งที่ทำให้ Tricity 300 รุ่นปีนี้น่าสนใจกว่าที่เคยครับ ขีดขีดขีด 2 ข้อมูลจำเพาะหลัก ขุมพลังและสมรรถนะ Yamaha Tricity 300 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ 292 cc แบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำ SOHC 4 วาล์วที่ให้กำลังสูงสุด 20.6 กิโลวัตต์ ประมาณ 28 แรงม้า ที่ 7,250 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 29 นิวตันเมตรที่ 5,750 รอบต่อนาที เครื่องยนต์นี้อยู่ในกรอบมาตรฐาน EURO 5 บวกและขับเคลื่อนผ่านระบบ CVT V-Belt Automatic ที่ปรับความเร็วได้อย่างนุ่มนวล ระบบเบรกมีดิสเบรกหน้าหลังขนาด 267 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS เพื่อความปลอดภัยเมื่อเบรกฉุกเฉิน ขีดขีดขีด 3 ดีไซน์และคุณลักษณะเฉพาะฉบับ 3 ล้อ ตัวถังมีขนาดความยาว 2,250 มิลลิเมตร กว้าง 815 มิลลิเมตร สูง 1,470 มิลลิเมตร พร้อมระยะฐานล้อยาว 1,595 มิลลิเมตร และน้ำหนักรถเปล่าราว 237-239 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับแหล่งข้อมูล ความสูงของเบาะอยู่ที่ 795 มิลลิเมตร ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถวางเท้าได้มั่นคง ขณะที่ ground clearance อยู่ที่ 130 มิลลิเมตร รองรับการขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัว ล้อหน้าเป็นขนาดเศษ 120ส่วน70ลบ14 นิ้ว ส่วนล้อหลังเศษ 140ส่วน70ลบ14 นิ้ว ซึ่งช่วยให้การเข้าโค้งและการทรงตัวทำได้อย่างมั่นใจ ด้วยเทคโนโลยี LMW Leaning Multi Wheel ที่ช่วยให้รถเอียงตามมุมโค้งได้อย่างเป็นธรรมชาติ ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากสกูตเตอร์ทั่วไป ขีดขีดขีด 4 จุดเด่นที่สร้างความแตกต่าง สีใหม่และฟังก์ชันล้ำสมัย ในปี 2025 Tricity 300 อัปเดตเฉดสีใหม่เช่น White Metallic และ Pastel Dark Grey ซึ่งให้ลุคทันสมัยโดยไม่มีการปรับเปลี่ยนสเปคเดิมหรือราคาจากรุ่นก่อนหน้า ราคาอยู่ที่ประมาณ 7,280 ดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ช่วยให้ง่ายต่อการใช้งาน เช่นพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key และท่อไอเสียแบบใหม่ที่น้ำหนักเบาและดูพรีเมียมขึ้น ขีดขีดขีด 5. สรุปความโดดเด่นสำหรับชาวเมือง Yamaha Tricity 300 ปี 2025 ยังคงเป็นคำตอบของคนเมืองที่ต้องการสกูตเตอร์ที่มั่นคงปลอดภัยและง่ายในการควบคุม ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 292 ซีซีกำลังแรงพอเหมาะกับการลัดเลาะในเมืองเสริมด้วยระบบเบรก ABS และดีไซน์ 3 ล้อที่ให้ความมั่นใจเวลาขับขี่บนผิวถนนที่ไม่เรียบ บวกกับดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยฟังก์ชันยามขับขี่ในเมืองสะดวกสบาย และระบบ Leaning Multi View ที่ช่วยให้การเข้าโค้งเป็นธรรมชาติ Tricity 300 จึงเป็นสกูตเตอร์ที่น่าสนใจมากในปีนี้ ซึ่งแม้จะไม่วางจำหน่ายในไทยแล้ว แต่มันยังสะท้อนแนวคิด Mobility ที่ Yamaha ใส่ใจพัฒนาสำหรับชีวิตในเมืองยุคใหม่ครับ